สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะฮะ พบการประจำเช่นเคยนะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะฮะ เช้านี้วันที่สองนะครับวันพฤหัสบดีที่สองนะมาดูผลเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็มีรัฐบาลไทยด้วยนะฮะ ก็ยินดีกับหลายคนที่ <coughs> ถูกด้วยนะครับนี่ครับ ไม่ถูกก็ไม่รู้จะเป็นไปที่ไหนแล้วนะฮะ นี่ครับ แปดสองสองแปดอยู่ตรงนี้นะครับ สี่แปดหก ตัวเลขที่ออกคือสองห้าแปดครับแปดห้าแปดหกอยู่ใกล้กันนะครับ นี่ก็ เฉียดไป <laughs> สี่สองแปดนะเลขห้ามีครับงวดนี้ เลขห้าไม่มี นะก็ยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะฮะโอเคมาดูต่อครับของวันนี้ วันที่สองครับไปดู หนึ่งสองสามสี่ห้าจุดนี้นะครับ เริ่มที่น้อยพิเศษก่อนนะ ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าห้านะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์อยู่ตรงนี้นะครับ ห้าห้าวิ่งรูดสองสี่นะ เจ็ดหนึ่งสองแล้วก็สี่ห้า สองแล้วก็สี่ครับสี่ห้าครับ หนึ่งสองครับ สี่ห้าจุดนี้นะครับ ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ วี ไอ พี นะครับศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งไม่มีนะครับ ส่วนรัฐบาลไทยนะสองห้าแปด แปดสองนะครับ สองแปดตรงนี้นะครับ แปดสองตรงนี้นะฮะ นี่เข้าสี่ห้าแล้วก็แปดสองครับตัวนี้ไม่เข้านะ เข้าเจ็ดศูนย์นะครับตัวนี้ไม่ ไม่เข้านะครับ นี่ไม่เข้านะตัวนี้เข้าสี่ห้าและสองแปดนะครับ อ่ะโอเคไปดูของวันนี้นะฮะ วันนี้นะครับ เจ็ดหนึ่งสอง สี่ห้า สองสี่ แปดเก้า เลขสามนะฮะ มีหนึ่ง หนึ่งสองห้าหกแปด เจ็ดเก้าแปด สามห้าเจ็ด ห้าสองหก เลขสามนะครับ <coughs> เลขสาม หกเจ็ดศูนย์สองสี่ หกเจ็ดศูนย์สองสี่ เจ็ดศูนย์สองสี่นะครับ ตัวนี้เลข เลขแปดนะครับ สี่ห้าหกแปดนะ มามาหาในกรอบกันหน่อยนะฮะ สองสี่ แปดเก้าสองสี่เหมือนเดิมนะ หกเจ็ดศูนย์ จะเป็นสองแปด สองเก้า สองหก สองเจ็ดแล้วก็สองศูนย์นะครับ สี่แปด สี่เก้า สี่หก สี่เจ็ดแล้วก็สี่ศูนย์ทั้งหมดสิบตัวนะเยอะๆเลขเยอะนิดหนึ่งนะฮะ สองและสี่นะครับ ตัวเน้นนะครับมาไปดูตัวเน้นกันหน่อยนะครับ เลขสอง อ่าสองตามมาอีกนะครับวันนี้ มาดูฝั่งนี้บ้างนะเลขแปดหนึ่ง สอง เลขเก้าหนึ่ง สองตัวเลขเจ็ดหนึ่งสอง สาม เลขห้าหนึ่งสองนะฮะเลขสามหนึ่ง <coughs> เลขหกหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม เลขห้าเลขห้าหนึ่งสองสามนะครับ เลขสองหมายเลขสองหนึ่งสองสามสี่ สองเจ็ดสองหกสองห้า สี่ หกแปดสี่หกแปดนะครับ สี่หกแปดตัวเน้นก็จะเป็นเลขสองนะถ้าเลขสองสองสี่สองหก สองแปดจะเป็นสองหกนะครับ ค่อนข้างที่จะชนกันเยอะนะครับสองหก ถ้าสี่ก็จะเป็นสี่หกครับ นะครับผมก็ประมาณนี้ฮะสำหรับวันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วครับขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ